โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ในคลิปนี้ภารกิจของผมคือขยายบ้านผมขึ้น แล้วก็ไปตัดไม้หาเหล็กหาหินอะไรอย่างนั้นนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ชวนน้องมาน้องผมไม่มีเวลานะครับEP 1ที่เห็นน้องเป็น ไม่รู้ เป็นคนแปลกหน้า ผมได้แอบเล่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ต้อง เนี่ย ตัดไม้ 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 ลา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  ต้องการทำอาหารนะ เออใช่ไหม และต้องการ ที่ขุดหินมานี่เอง หิน ต้องการกิน ขุด ต้องการหิน ทีนี้ก็หลอดอาหารเริ่มจะหมดแล้วทีนี้ <laughs> บ้าน อยู่ในโหมดที่มีหิมะก็ดีแหละ Come on man.
กินนี้ ที่เก็บของที่วางไว้ตรงไหน ที่เก็บของที่วางไว้ตรงไหน กินก่อน อูมามิ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ มีหินอยู่ ที่ขุดหิน เริ่มเป็นอาณาเขต ตัดไม้ หมา นี่ เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว รีบสร้าง เออ นอน โอ้ย เนื้อแกะ เนื้อวัว ไม่ใช่เนื้อหมู ถึงเวลาแล้วต้องตัดไม้ นี่ ถึงเวลา ขุดเหล็ก หิมะตกอย่างแรง เจอไหมนี่แหละ ต้องการแร่เหล็กหรือแร่ถ่าน หรือทองก็ได้ แร่ถ่าน การถ่านพอดีเลย ขุด นี่ ขุด โอ้ย เจ็บเลย โอ้ย ไม่ต้องสร้าง เนื้อหมูได้ยังได้แล้วไปเลย ก็เปลี่ยน ของไม่มีค่าดีกว่า บล็อกนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไปทิ้งไป ไปเลย let's go โอ้ป่า ไม่มีหิมะตกแต่วันนี้ไม่มีหิมะตก จิ้งจอกน้อย จิ้งจอก นี่เลยมีจิ้งจอกสีขาวด้วยแต่ไม่เห็น อยู่ไหนไม่รู้มันอยู่ไหนวะ ตัดไม้ดีกว่า เสียงอะไรมันน่ะ เสียงมันอยู่ที่ไหน เฮ้ย กูหลวดแล้ว กูหลวดแล้วด้วย ตีมันสัก ไอ้ แล้ว เดียวค่ะ ไปล่าสัตว์ เฮ้ย ไก่ นี่ เฮ้ย กระต่าย หมา มึงหาเรื่องเหรอ เออปล่อยอะ <laughs> อู้เด็กไก่ ให้หนังกระต่ายมา หมาจะเห่าอะไรเนี่ย อยู่ไหน ออกมา ไม่ทำอะไร เราจะไม่ทำลายมัน เราเป็นคนดี เนื้อหมูมา อร่อยนะเนี่ย เอ้ย เร็ว แล้วหมู ยังไม่ได้ใช้ เราเก็บดีกว่า มันนานจังวะ ไปแล้ว ย่างต่อ เอามาหนึ่งขาก็พอแล้ว จิครับ ทอด ตีพอดมาไว้ ใช้ได้นะเนี่ย บ้านเราเนี่ย เอามา งั้นผมขอตัดจบ EP นี้แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม นะครับ